สวัสดีครับเอฟซีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ลาวพัฒนานี่ถอดรหัสสี่ตัวนี่บ่ได้เอาอันของไอ้ฮานอยมาถอด งวดนี้สิเป็นงวดที่ว่าเอาของลาวพัฒนาของมันอีหลีมาถอดครับสิบ่ได้เอาอันนั้นมาใช้แต่ว่าอันนั้นมันก็ถือว่ามันออกดีอยู่ไอ้อิหยังก่อนล่ะ
ชุดร่วม
ชุดรวมของอันฮานอยแหมมันก็ออกดีเดะมื้อนี้อาจสิแม่นมันบ่แน่มันอาจสิเอาของอันชุดรวมของอันนั้นไปออกอีกก็ได้ แต่ว่าอันนี้ถอดของอัน <coughs> ลาวพัฒนาอีหลีมาสิมาเฮ็ดเป็นสี่ตัวให้ต่อไปนี้ก็สิเฮ็ดเป็นสี่ตัวของอันลาวพัฒนาให้เพราะว่าได้อั่นเอาของลาวพัฒนามาถอดแล้วเลยสิถอดให้เห็นอั่นทุกเทื่อนั่นล่ะบัดนี้ก็ถือว่าเป็นนำหาคักอยู่ อาจสิเป็นโอกาสดีก็ได้สำหรับผู้มักลงทุนกับไอ้ลาวพัฒนาครับ คุณตุ้ยเว้าหยังก็เว้าได้หลาย
งวดที่ผ่านมาชุดร่วมน้อยเพิ่นมันไปเข้าลาวพัฒนาเจ็ดสี่ตรงๆเนาะ
แม่น
แบบบ่ได้กลับเลยค่ะ ก็เว้าอยู่
ก็เคยบอกเพิ่นอยู่เดะว่า
ว่ามันมักไปออกลาว
มันมันไปออกอยู่เรื่อยๆอยู่คือเราต้องอั่นคือมันต้องเอาไปเบิ่งอยู่เรื่อยนะ
มื้อใดมีลาวมันมักเอาไปออก
แม่นมื้อใด
งวดผ่านมาเจ็ดสี่ตรงๆบ่ได้กลับเลย
ส่วนมากสิเป็นซั้นล่ะก็สิพยายามแนะนำเพิ่นอยู่ว่าชุดไอ้รวมน้อยของอั่นชุดของลาวสตาร์ข้างบนนี่ มันสิ
มันมัก
มันสิมักไปออกของไอ้ลาวพัฒนา
มื้อใดมีลาวมันมักสิไปอยู่
มันมักไปนำลาวพัฒนาเลย
มื้อนี้สิให้ลาวอันใดชุดสี่ตัวบ่ชุด
มื้อนี้สิให้ชุดลาวสี่ตัวเป็นการถอดของอั่นลาวพัฒนาอีหลี
ที่ผ่านมาจั่งบ่บ่แม่นอีหลีติจั่งว่า
ที่ผ่านมาเป็นการถอดของอั่น
ฮานอย
ฮานอยมาเป็นมาไปเป็นลาวสี่ตัวซื่อ
อันอันใดจะชัวร์กว่ากันบ่ระหว่าง
ระหว่างถอดลาวพัฒนากับอั่น
รวมเนาะฮานอย
กับอั่นฮานอยนี่ ต่อไปนี่ก็เราก็ต้องเบิ่งก่อนก็คิดว่า ของอันนี้ล่ะสิมีมีดีสิมีติดอยู่ทุกงวดอยู่ดอกคิดว่า
ของของอันนี้สิชัวร์กว่าติของอัน
คิดว่าสิมีติดอยู่ซุงวดนะ
ติดแบบใด
เบิ่งมันสิเป็นจั่งใดติดสองตัวซุงวดนะให้สี่ออกสองนี่มันมักสิเป็นจั่งซั้น
อ๋อ สองตัวก็สุดยอดแล้วมื้อนี้ก็จะค่ำแล้วค่ะเพราะว่าเลขลาวมันหลายมีแต่เลขโทรหลายไล่ลงยังบ่ทันหมดอยู่นี่ค่ะ
ครับ ของ พ่อใหญ่ลีเลยบ่มีโอกาสลงนำเพิ่นกล้องเพิ่นก็ฟ้าวแล่นไปเอาหม้องนั้นเอาหม้องนี้
พ่อใหญ่ลีเพิ่นช้ากว่าหมู่ ทายมาหลายอาจารย์มีแต่เลขโทรมื้อนี้
ใช่อยู่แนวเร็วก็มีสิเร็วอยู่นั่นล่ะ
เน้น ช่องแม่ตุ๋ยกับช่องหมอรวยนี่แม่น แม่นเลขลาวเพิ่นว่าช่วงนี้ลาวกำลังมาแรงเนาะ
แม่น
แม่นบ่เป็น
แม่นลาวอยู่ครับ แม่นลาว
เป็นต้นแม่เขียวน้อยแล้วก็แม่ไพแม่ไพนี่ก็สุดยอดตัวแดงลอยมาจึ่งครึ่ง
แต่ว่าแม่นไทยของ
สี่เจ็ดเข้าแน่นอนตรงๆเลย
แม่นไทยของพ่อใหญ่ลีให้ไปเบิ่งฝันแรกเด้อครับเด้อว่ามันออกทุกงวดอยู่เดะ
ค่ะ
เลขออกมายามใดตีแล้วมันแม่นอยู่
ค่ะ
คันสำหรับผู้อั่นลงทุนดีๆนั่นเพิ่นอาจสิมองเห็นกว่าเราอีก
ช่วงนี้เราตามลาวก่อนใกล้ๆหมอรวยว่าเลขรัฐบาลไทยบ่ทันได้อยู่สิได้หาอยู่เพิ่นว่า
อืม
<laughs> เน้นแต่ลาวเลย
พากันหานำหาแต่ลาวหลายติ
เออ ว่าลาวอั่น
ผู้ใดให้มาก็มีแต่ลาวลาวลาวติ
เพราะว่ารัฐบาลไทยยามออกมาสิบ่มีโชว์นำเขาเพิ่นว่ามื้ออื่นว่าสิพากันไปพู้นทางลงไปทางบ้านอิหยังไกลๆพู้นล่ะมีผู้แนะนำให้ก็เลยสิไปลองเบิ่งเนาะว่าบ่
อืม
เขาเจ้าว่าไปเพิ่นแม่นแม่นว่าซั้นว่า
มีหม้องหนึ่งเพิ่นแม่นแต่ว่า
บ่ต้องบ่ต้องออกชื่อเด้อ
เออบ่ได้ออกดอก แต่ว่าสิให้อั่น
ค่ะ
ทางแม่ตุ้ยกับหมอรวยนี่ไปติดตามมาให้
เพิ่นว่าแม่นอีหลี
งวดต่อไป
เพิ่นไปสืบแล้วเนาะ
เพิ่นไปสืบเพิ่นไปบอกให้แล้ว
เพิ่นเลย
เพิ่นไปขออนุญาตถ่ายเพิ่นเลยมาบอกว่าเพิ่นให้ถ่ายอยู่ว่าจั่งซี้ล่ะ
มื้ออื่นก็ว่าสิไปลองเบิ่งเป็น
เออก็จั่งถ้าลองเบิ่งว่าถ้าเบิ่งของใหม่เป็นจั่งใด
อ่าได้ยินว่า
สิแม่นสมคำคุยบ่นะ
ได้ยินว่าแม่นอยู่ว่าซั้นก็เลยเพิ่นไป
เนี่ย สิแม่นสมคำเว้าบ่บ่แม่นคำคุย
สิไปลองเบิ่งเพราะว่าเพิ่นไปขออนุญาตว่าให้ถ่ายอยู่ว่าหมอรวยกับแม่ตุ๋ยสิไปฮะ
โทษหลายๆโทษหลายๆ เบิ่งดูเราจับอันนี้ใหม่มันเป็นใด เราจับกล้องตัวใหม่เบิ่งดู
เออมันดีอยู่
เออ
มื้อนี้ก็มีของชุดลาวสี่ตัวโชว์ได้แล้วได้เวลาแล้วมันสิค่ำ เอฟ ซี สิบ่เห็น
อ่าเบิ่งของวันที่ยี่สิบสองสี่ตัวเด้อครับ ไปเราไปจับเอาเองสี่ตัวเข้าสองครับ
ลาว ค่ะ
เป็นของไอ้ลาวพัฒนามาถอดครับ
ชุดชุดลาวสี่ตัวค่ะก็บ่บ่ได้ลงโดนแล้วเดะเนาะมันจั่งใด
บ่ได้ลงโดนแล้วครับ เพราะว่าเรากำลังกำลังหาไอ้ของมันอยู่
ค่ะก็เลขก็บ่หลายตัวเนาะมีสี่ตัวน่ะ
สี่ตัวนี่แหละครับ ไปเบิ่งเอา
ค่ะซื้อง่ายแท้
สี่ตัวเข้าสองครับ
คือบ่ได้ตัดจากจับคู่ให้เพิ่นให้จับเองบ่
บ่จับให้เพิ่นจับเอาเลย
ค่ะจับเองเด้อค่ะ
ส่วนส่วนตามที่ลองมาเด้อครับ มันสิเป็นจั่งซี้ในการจับ มันสิคล้ายๆกับไอ้
หกตัวบ่
บ่บ่มันสิคล้ายๆกับอันของอัน
มันน้อย
อิหยังเกาะฮานอย มันสิจับสลับกัน จั่งห้านี่สิคู่กับหนึ่งจั่งซี้สองนี่สิคู่กับแปดจั่งซี้
ห้าแปดเห็นไหม
แล้วก็มาตรงตัวอีกเที่ยหนึ่งก็มีสองคู่ตรงตัวสองคู่
แปด
สลับกันนี่ก็สองคู่สิเป็นสี่คู่
ถ้าว่าตีง่ายๆก็จับง่ายๆก็หนึ่งสองกับห้าแปดแค่นั้นล่ะแม่นบ่
ครับสิแม่นได้สองคู่คันจับไขว้ก็สิได้สี่คู่เท่านั้นครับ
เลขบ่หลายตัวเป็นตาซื้อง่ายเนาะ
ครับครับ
ลาวชุดสี่ตัวสี่ตัวค่ะออกสองเพิ่นว่า
สี่ตัวออกสองครับ
ค่ะ ก็บ่ได้ลงหลายงวดแล้วเนาะลาวสี่ตัวก็เน้นแต่หกตัว
มัน มันคานำหาอยู่
อ่าเน้นแต่
เราต้องนำหาแบบว่า
มันมากเน้นหกตัว
บ่ให้เสียเจ้าของน่ะ เฮ็ดบ่ให้เสียฝีมือเจ้าของนำ
เอฟ ซี บางคนก็มักสี่ตัวเนาะเพิ่นว่ามันซื้อง่ายแม่นบ่ นี่นะ เห็นนะ <laughs>
ไป
เอ้าก็ยายเตี้ยเด้เห็นบ่นั่นน่ะไปว่าหั่น เห็นบ่คือประสาทซ่าแท้ที่เห็นบ่นี่
โอ้ย นี่ก็คาแต่สะออนเพิ่นได้ผัวใหม่บ่อยากได้ใหม่คือเขาติหั้นนี่
เอ้าสอแม่มาเป็นพวงใดแม่ไปว่าหั่นก็บอกเบิ่งตัว
ว่ามันอยากได้ใหม่คือเขาบ่
พอดีกับคนที่ผ่านไปเพิ่นว่าเพิ่นอยากเห็นก็เลยบอกเพิ่นเบิ่งเพิ่นเลยประสาทซ่าเพิ่นว่าไผไผอยู่เข้าไปน่ะ ไปว่าหั่นเด้ ลาวสี่ตัวเข้าสองตัวออกสองตัว สี่ตัวออก ออกสองค่ะมันซื้อ
ให้สี่ออกสองตัวครับ
มันซื้อง่ายมันบ่อันนั้นเนาะมันบ่ได้สับสน
ของพ่อใหญ่ลีบ่แม่นเลขเข้าคือเพิ่นเด้อครับ เป็นเลขออก
ค่ะมื้อนี้ก็ตามเพิ่น เฮ็ดรหัสถอดรหัสช้ากว่าหมู่ เพิ่นเลยได้มาสิมาถ่ายบั้นท้ายๆค่ะ
ถอดอั่น ทวนแล้วทวนอีก เพราะว่าต้อง เราต้องถอดจากไอ้ ของลาวพัฒนาอีหลีมา
ค่ะมักอาจารย์ใดหรือว่าท่านใด มื้อนี้แม่ตุ๋ยลงตั้งเป็นบักหลายคลิปเข้าไปเบิ่ง ติดตามได้เด้อค่ะช่องแม่ตุ๋ยรวยรายวัน หลายท่านหลายอาจารย์หลายอีหลีมื้อนี้เคลียร์ไปเบิ่งเป็นหยัง <laughs> มื้อวานโทรศัพท์มันพังก็เลยมันมาขอนอยู่มื้อเดียวก็เลยสิไล่ลงให้มันหมดเนาะมันเป็นลาวนะพอดีมันสิออกมื้อแลงค่ะ อาจารย์ท่านนั้นท่านนี้ส่งมาก็ต้องเอาไปลงให้เพิ่นให้มันหมด
ของ ของเรานี่ ชุดไอ้ของเรานี่สองชุดนี่ เราสิรวมจั่งซี้เดะ เราสิเฮ็ด อั่น ลาวแต่ละงวดสิ สิให้มันออกทุกงวด บ่ออกอันหนึ่งก็ออกอันหนึ่งจั่งซี้
โอ้ โอ้เป็นตารวยยกช่องแต่เนาะเอฟ
สิให้ออกทุกงวดเลย
ซี เอ้ย
ก็เลยคุมหลายบ่ บ่ยอมเอามาลงอันนั้นง่ายง่าย
คันออกซุงวดเอาแต่สิเอาแล้ว เอฟ ซี มีแต่ผู้น้ำใจดีๆมา อันเขาเจ้าโชคหมานนำเด้เห็นบ่ยายไผ
อดซะว่าแหน่เถาะ
เฮ็ดมาแต่โดนแล้วบ่ทันมีอิหยังนำเขา
ได้ยินแต่ว่าผู้อื่นเนี่ยอาจารย์นั่นอาจารย์นี่คือดีแท้ พ่อใหญ่ลีก็อยากดีคือเพิ่นคือกันก็อยาก
ก็เปลี่ยนเป็นอาจารย์ซั่นตั่วห่ามัน
อืมเปลี่ยนเป็นบ่อยากเปลี่ยนดอกบ่ได้เก่งพอสิเอิ้นอาจารย์ได้
พร้อม เขาเอิ้นแต่พญาลีติ
เพิ่นนั่น เพิ่นวางเป็นสูตรได้แล้วพ่อใหญ่ลีวางบ่ทันได้ได้
เอาโชว์อีกเทื่อหนึ่งได้เวลาสิฟ้าวไปลง เอฟ ซี สิบ่เห็นมันค่ำดอก
การ
เอาโชว์อีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะ
ขอให้โชคดีกับวันที่ยี่สิบสองเด้อครับเด้อ
โชว์อีกเทื่อหนึ่งก่อนจะจบคลิปค่ะ
เริ่มต้นกันใหม่เลยครับสำหรับ
ลาวสี่ตัว
ลาวสี่ตัว
ลาวพอรีถอดรหัสสิลาวสี่ตัวค่ะ
ให้สี่ออกสองครับ
บ่ได้ ค่ะให้สี่ออกสอง ให้เฮงให้ปังให้ ให้แตกภายในสี่ตัวนี่เพิ่นว่าต้องออกสองตัว ให้เฮงเฮงปังปังกับลาว พัฒนาพอลี่ชุดสี่ตัวในมื้อนี้โชคโชคมันมันสวัสดีค่ะ